안녕 안녕 นะครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับในคลิปนี้เราก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้เป็นหลักเลยนะครับผมส่วนอีเวนต์ตัวละครก็จะเป็นอีเวนต์เสริมมาเนาะเป็นการมาถึงของอีกหนึ่งตัวละครของเกิร์ลกรุ๊ปนะครับผม DIVE DICE ก็คือน้องวินเทอร์คนนี้นี่เองแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราก็ไปดูจี้ที่มาใหม่ในวันนี้ก่อนก็จะมีแค่หนึ่งจี้เท่านั้นซึ่งเป็นจี้ที่เหมือนกับน้องโครไม่มีผิดแต่ความสามารถนั้น ไม่มีโครอยู่เลยนะครับผมเพราะว่าความสามารถของน้องก็คือเมื่อศัตรูนะครับผมทำการตกไปยังตัวของเรามีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ burn marble ของศัตรูทั้งหมดให้เหลือศูนย์นะครับผมอ่าแล้วก็ยังมีความสามารถนะครับผมในการกักขังศัตรูเมื่อศัตรูทำการแจ้งเตือน victory นะครับผม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดหนึ่งครั้ง แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อศัตรูตกไปยังตัวของเราอีกแล้วนะครับผมมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะขโมยการ์ดดวงของศัตรู แล้วไหนล่ะความสามารถอีกาของน้องโคร แล้วก็หลอกให้เราตายใจด้วยการเอารูปรักของโครมาหากินนะครับผมช่างน่าเศร้ามากแต่ก็น่ายินดีมากเช่นเดียวกันนะครับผมที่จี้ที่มีความสามารถของอีกาของน้องโครไม่เข้ามาไม่งั้นทุกตัวละครในเกมจะโจมตีได้ทะลุโล่ ซึ่งเป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะครับผม balance balance ไม่มีแล้วเนาะถ้าเกิดว่าความสามารถนั้นเข้าซึ่งวิธีการหาน้องจี้ตัวนี้นะครับผมเราสามารถหาได้แบบยากๆเนาะจากการที่เรานั้นจะต้องสะสมคาถาของโครนะครับผมทั้งหมดสิบอันแล้วก็เอามาแลกเป็นตัวน้องที่แบบไม่ถูกปลุกนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าอยากถูกปลุกน้องเนาะอยากปลุกน้องตื่นขึ้นมานะครับผมก็ต้องสะสมเศษคริสตัลนะครับผมทั้งหมดสี่ชิ้นแล้วเอามาแลกเป็นคริสตัล S แล้วก็เอาคริสตัล S มาแลกรวมกับจี้ของน้องนะครับผมกลายเป็นน้องที่อยู่ในอวกาศอ่า เท่ปะล่ะ อย่างเท่เลยนะครับผมแล้วคริสตัลก็สามารถสุ่มได้ในแพ็คเนาะห้าร้อยตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็มีโอกาสที่จะได้ อื่นๆตรงนี้ด้วย ใช่ไหมน่าจะใช่นะครับผม และมันก็น่าจะออกบ่อยเนาะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะสุ่มแปดเอ้ยแปดพันอะไรนะ สองพันแล้วก็ได้มาสี่ชิ้นเลยนะครับผม ไม่มีทางเป็นไปได้เด็ดขาดเลยนะนะถามว่าจี้นี้น่าหาไหมก็ตอบได้เลยว่าไม่นะครับผมเราจะขโมย marble เขาทำไมในเมื่อเราโจมตีดูดังเซมบงสุระและให้เขาตายไปเลยก็ได้ ใช่ไหมล่ะ ถูกต้องนะครับผมส่วนจี้อื่นนะครับผมก็จะมีชูริเคนของน้องชไนเดอร์นะครับผมที่มีความสามารถในการ ตกและ mark ของเรานะครับผมก็จะติด mark ศัตรูเนาะอ่าแล้วมาเริ่มต้น turn นะครับผมเราก็จะ warp ไปยังพื้นที่ใดก็ได้นะครับผมที่ศัตรูยืนอยู่ในแถวนั้นเนาะ แล้วก็ยังมีความสามารถในการขังกรงนะครับผมเมื่อเราตกไปยังเมืองของเราใน turn ของเราเนาะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขังกรงศัตรูภายในแถวไปเลยนะครับผมจี้ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นน้องมอเตอร์ไซค์ขังกรงเนาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกทอยเดินหน้าถอยหลังนะครับผมแล้วก็เลือกเดินไปในระยะที่เราทอยได้ มีโอกาสนะครับผมที่เราตกไปยังเมืองของเราใน turn ของเราเนาะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขังกรงศัตรูภายในแถวนะครับผมแล้วก็มีความสามารถในการป้องกันนะครับผม skill บังคับย้ายทั้งหมด สอง ครั้งเป็นอัตรา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ต่อไปก็เป็นมอเตอร์ไซค์ป้องกันนะครับผมก็ความสามารถมอเตอร์ไซค์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดินหน้าถอยหลังเนาะแล้วก็มี หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมป้องกันการโจรกรรม marble หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมป้องกันการขังกรงนะครับมอเตอร์ไซค์ต่อไปนะครับผมเป็น มอเตอร์ไซค์ Dimension นะครับผมก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกเดินหน้าถอยหลังนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราทำการก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือว่าตกแลนด์มาร์คนะครับผมก็ warp ไปยังมุมหรือว่าพื้นที่พิเศษต่างๆเนาะแล้วก็เมื่อเรานะครับผมตกไปยังมุมของเราได้รับ marble ค่าก่อสร้างคือ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นน้องบอท อือฮึความสามารถนะครับผมไม่ใช่บอทด้วยเป็นโดรนด้วย ผุดแลนด์มาร์คตามศัตรูนะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็มีความสามารถอ่า dimension นะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราทำการก่อสร้างแลนด์มาร์คของเราหรือว่าตกแลนด์มาร์คของเรานะครับผม warp ไปมุมหรือว่าพื้นที่พิเศษเนาะอย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อเราตกไปยังแลนด์มาร์คของเราหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของเรานะครับผมมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะจัดงานโอลิมปิกนะครับอย่างสุดท้ายนะครับผมน้องเดนิสอ่า ไม่ใช่เป็นเดนิสไมตี้นะครับผมความสามารถก็ บัชเชอร์บัตตี้นะครับผม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีความสามารถในการเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นหุ่นกระบอกเมื่อเราตกไปยังเมืองของเราใน turn ของเรานะครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับเมื่อเราจัดก่อสร้างแลนด์มาร์คของเราหรือว่าตกแลนด์มาร์คของเราเนาะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จัดงานโอลิมปิกนะครับจบแล้วอ๋อวิธีการหาอ่าแม่น้ำของโครนะครับผมก็สะสมเงาของโครเนาะสองเงานะครับผมแล้วก็เอามาแลกได้เลยซึ่งเงาของโครนั้นเดียวนะ เราสุ่มอะไรอ่ะ เราสุ่ม A เหรอ เฮ้ย เราต้องเปิดกล่องหา จี เอส เหรอ โห โคตรยาก จากปกติมันต้อง มันต้องสะสม มันต้องสะสม จี เอ สี่ อันแล้วก็เอามาแลกเป็น S หรือว่า S บวกเงี้ย อันนี้มัน S หา S ให้แลกเป็น S บวกเลย ไม่ยากไปหน่อยเหรอ ยากเนาะ ยากจังถึงว่าแหละจี้โหด ยกเว้นจี้ใหม่นะครับผมที่ไม่โหด จบไปกับจี้ก็แล้วกันนะครับผม ต่อไปเราก็ไปที่ตัวละครนะครับผม Dice Dice นะครับผมน้อง Winter ซึ่งเราสามารถหาได้จากแพ็คของน้องตรงนี้นะครับผม เก้าร้อย เนาะสะสมมาให้ครบ ยี่สิบห้า อันนะครับผมเราก็จะได้รับน้อง Winter ไปเลยความสามารถของน้องนะครับผมก็คือ อ่าเราสามารถเสกสภาพอากาศนะครับผมหิมะตกได้เนาะสภาพอากาศหิมะตกก็จะเสกได้ก็ต่อเมื่อนะครับผมน้องก่อสร้างแลนด์มาร์คของตัวเองนะครับผมเมื่อมีสภาพอากาศหิมะตกแล้วเนาะการป้องกันของศัตรูนะครับผมจะไม่แสดงผลป้องกันการดูดป้องกันการเรียกนะครับผมแล้วก็ความสามารถในการยกละเว้นข้ามทางศัตรูก็จะไม่แสดงผลนะครับผมอย่างสุดท้ายก็เพิ่มเมืองแพงของเรานะครับผม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และน้องก็ยังมีความสามารถนะครับผมเมื่อน้องตกไปยังสกายแลนด์ของน้องเนาะก็โจมตีแบบไม่สนการป้องกันนะครับผม สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ การโจมตีนี้เป็นแบบดูดทั้งแถวนะครับความสามารถต่อไปนะครับผมก็จะเป็นความสามารถ ในการตกเมืองของตัวเองนะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะย้ายไปยัง กี่ช่อง หก ช่องหน้าหลังนะครับผมแล้วก็เอาศัตรูไปด้วย อย่างสุดท้ายนะครับก็ เสกพื้นที่ต้องสาปนะครับผมเมื่อศัตรูตกพื้นที่ต้องสาป skill จะไม่แสดงผล เหรอ ทำไมตัวน้องดูอ่อนแอจัง มาดูจี้ อีโวของน้องนะครับผมอันนี้เป็นจี้ costume เนาะจี้ อีโวก็น่าจะมีแค่ความสามารถแรกนะครับผมก็คือป้องกัน debuff กับป้องกันการโจรกรรม marble นะครับผม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน costume ที่เพิ่มมาเนาะเมื่อเริ่มต้น turn มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมว่าไปยังแปดช่องด้านหน้า นะครับ พร้อมกับก่อสร้างในมาทันที อะไรประมาณนั้น จบ สรุปน่าหาไหม สรุปก็ไม่นะครับผมก็ตัวละครกระดาษอ่ะก็ข้ามๆไปก็ได้ ส่วนจี้ก็ กระลัวนะครับผมก็ข้ามๆไปก็ได้วิธีการหาก็ยากแสนยากนะครับผมก็ ข้ามไปก็ได้เนาะสำหรับอีเวนต์นี้นะครับผมเราจะมาสะสมเพชรให้ถึงหนึ่งล้านกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมไปลาจุ๊บจุ๊บ